คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำอาชีพนะฮะธุรกิจประกันชีวิตกับบริษัทอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตนะครับ ผมเอื้ออังกูลเหมือนละไม้นะฮะเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ โดยการชักชวนของคุณจารุพรพันจบสิงห์นะฮะ เริ่มต้นนะครับเรามาดูทิศทางการเติบโตของธุรกิจประกันชีวิตกันก่อนนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าธุรกิจประกันชีวิตเติบโตขึ้นในทุกๆปีนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าที่เรียกว่าประกันชีวิตนะครับ มีช่องทางการขายด้วยกันทั้งหมด สี่ ช่องทางนะครับ ก็จะมีช่องทางตัวแทนประกันชีวิตนะฮะ ช่องทางธนาคาร และก็ช่องทางอื่นๆนะครับ แล้วก็ไปถึงช่องทางขายตรงด้วยนะครับ อย่างเช่นช่องทางโทรทัศน์ หรือว่าจะเป็นช่องทางเทเลเซลนะฮะ สำหรับช่องทางที่เติบโตมากที่สุดนะครับ ก็คือช่องทางตัวแทนประกันชีวิตนะครับ คนนะครับอาจจะกังวลใจนะฮะว่ามาเป็นตัวแทนประกันชีวิตแล้วจะไปขายประกันชีวิตให้ใครนะครับ อันนี้ผมก็เลย นำกราฟมาให้ดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยทำประกันชีวิตน้อยมากนะครับ เพราะโดยเฉลี่ยแล้วทำอยู่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ยังมีคนไทยอีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่มีประกันชีวิตนะฮะ ก่อนที่จะไปรู้จักกับรายได้ของประกันชีวิตนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำช่องทางการมาของเงิน ให้กับคุณผู้ฟังได้เข้าใจกันก่อนนะครับ ที่มาของรายได้นะครับของคนบนโลกใบนี้นะครับ เขาสรุปมาแล้วว่ามีรายได้มาจาก สี่ ช่องทางนี้เองนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะฮะเราจะเรียกว่าลูกจ้างนะครับ กลุ่มลูกจ้างเนี่ยจะรับรายได้จากการกำหนดรายได้จากผู้อื่นนะฮะ เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกจ้างเนี่ยจะถือว่าเป็นกลุ่มที่รวยยากมาก เพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดรายได้ได้ด้วยตนเอง นะฮะ แต่ว่ากลุ่มลูกจ้างเนี่ยก็สามารถที่จะมีรายได้สูงๆเนี่ย ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคุณก็จะต้องค่อยๆไต่เต้าตามตำแหน่งงานไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าจะมีรายได้เยอะๆ หรือว่ามีรายได้สูงเนี่ยคุณก็จะต้องอยู่ในองค์กรนั้นนานๆนะครับ ต้องไต่เต้าไปเป็นผู้บริหารระดับสูงให้ได้ คุณถึงจะมีรายได้ที่เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นส่วนน้อยนะครับ เพราะว่า ผู้บริหารระดับสูงในแต่ละองค์กรมันไม่ได้มีเยอะนะครับ มันมีจำนวนน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ถูกคัดเลือกไปเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ย ถือว่ามันเป็นช่องทางแค่เล็กๆเท่านั้นเองนะครับ กลุ่มที่สองนะครับเป็นกลุ่มธุรกิจส่วนตัวนะฮะ กลุ่มเจ้าของกิจการขนาดเล็กนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยสามารถรวยได้นะครับ แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วนะฮะเขาบอกว่าไม่สามารถหยุดงานได้นะครับ เนื่องจากว่า คุณจะต้องอยู่หน้าร้านเองนะครับ คุณจะต้องลงมือทำงานเอง คุณจะต้องบริหารงานเองนะครับ ถ้าเกิดคุณเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะฮะ หรือว่าถ้าเกิดคุณจะไปเที่ยว หรือว่าคุณจะต้องไปธุระอะไรสักอย่างนึงเนี่ย คุณจะต้องมีการปิดหน้าร้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณปิดร้าน นั่นหมายถึงว่ารายได้ของคุณก็จะไม่ไหลเข้ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะฮะ ถามว่ารวยได้ไหม รวยได้ถ้าเกิดคุณขายได้เยอะๆนะฮะ แต่ก็จะมีข้อเสียคือมันไม่สามารถหยุดได้นั่นเอง ตราบใดที่คุณหยุดเนี่ยรายได้มันก็จะไม่ได้ด้วยนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามนะครับ เขาเรียกว่าเจ้าของธุรกิจนะฮะ ที่ใช้ระบบเข้ามาทำงาน แล้วก็ใช้ระบบเนี่ยเข้ามาช่วยหาเงิน หรือเรียกว่าระบบแฟรนไชส์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น เซเว่นอีเลฟเว่น นะฮะ หรือจะเป็นชายสี่บะหมี่เกี๊ยวอะไรต่างๆ ประเภทนี้ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เพราะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยรวยได้ด้วย และที่สำคัญก็คือหยุดงานได้ด้วยนะ เพราะว่าเขาจะมีพนักงาน เขาจะมีลูกน้อง เขาจะมีลูกจ้างเยอะๆ แล้วก็จะมีระบบวางแผนการบริหารจัดการไว้อย่างดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าเขาจะมีธุระไปเที่ยวหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ รายได้เขาก็จะยังไม่หายไปไหน เพราะจะยังมีคนทำงานเพื่อให้เงินไหลเข้าหาเจ้าของกิจการคนนั้นอยู่เช่นเดิมนะครับ ธุรกิจประกันชีวิตนะครับ ก็คืออยู่ในข้อนี้แหละนะครับ หรือเรียกว่า business owner นั่นเองนะครับ สำหรับคนกลุ่มสุดท้ายนะครับ เราจะเรียกว่านักลงทุนนะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยรวยได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถหยุดงานได้ด้วย ถ้าเกิดคุณไม่ทำงานนะฮะ ก็ยังมีรายได้ แต่ว่าคนกลุ่มนี้นะครับ ก็คือจะต้องมีเงินเยอะนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นว่ามีเงินไปซื้อที่นะครับ มีเงินไปซื้อบ้าน มีเงินไปซื้ออาคารพาณิชย์นะครับ มีเงินไปสร้างอพาร์ตเมนต์นะฮะ หลังจากนั้นก็เอามาให้คนเช่า หรือไม่ก็ซื้อมาแล้วก็ขายไปนะครับ กลุ่มนี้ เพราะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยเข้าใจง่ายๆเลย คือต้องมีเงินเยอะๆนะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดใครมีเงินน้อยเนี่ย มันก็ทำแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้เราฟังแล้วนะครับ ก็ลองเปิดใจนะครับ เพื่อฟังรายได้จากธุรกิจประกันชีวิตกันก่อนว่าอาชีพนี้มันดีอย่างไรนะครับ การทำธุรกิจที่ดีนะครับ มันจะต้องประกอบไปด้วย สาม ไอ นะครับ เรามาฟังดูนะครับว่ามันมี ไอ อะไรกันบ้างนะครับ ไอ ตัวที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า income หรือแปลว่ารายได้นั่นเองนะครับ เพราะว่างานนะฮะ ต่อให้เป็นงานที่ดีแสนดีขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดคุณทำแล้วนะครับ แล้วมันไม่เกิดรายได้เนี่ย สุดท้ายมันก็ต้องเลิกทำใช่ไหม เพราะฉะนั้นลองมาดูรายได้จากธุรกิจประกันชีวิตกันก่อนนะครับ ทุกคนนะฮะที่เข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตนะครับ คุณจะต้องเริ่มต้นด้วยการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนั่นเองนะครับ รายได้ตัวแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็คือรายได้จากการเก็บเบี้ยประกันชีวิตมานั่นเองนะครับ ผมยกตัวอย่างค่าคอมมิชชั่นช่องแรกนะครับ ลองดูไปตามๆกันนะครับ เรียกว่า เอ แปดสิบห้าทับยี่สิบขีดยี่สิบห้า นะฮะ ลองมาดูค่าคอมมิชชั่นนะครับ เห็นไหมฮะ ปีที่หนึ่งจะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีที่ หก เป็นต้นไปเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฉะนั้นเราก็เข้าใจได้เลยว่าการซื้อประกันชีวิตของลูกค้า หนึ่ง เคสเนี่ยจะทำให้เรามีรายได้ตลอดไปตามระยะเวลาที่ลูกค้าทำสัญญาแล้วก็ชำระเบี้ยกับบริษัทนั่นเองนะครับ นอกจากเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วเนี่ยนะครับผมสำหรับเบี้ยประกันเนี่ยบริษัทอาริอันอยุธยาประกันชีวิตเนี่ยยังนำเบี้ยประกันมานับเป็นผลงานเพื่อไปคำนวณโบนัสให้กับตัวแทนด้วยนะครับ ลองไปดูช่องสีเขียวๆนะฮะที่เขียนว่าการนับผลงานนะครับ ก็จะมีเลขปีที่หนึ่งทับสองนะครับ ดูช่องแรกนะครับ เราจะสังเกตว่า มีเลขร้อยทับเลขสี่สิบห้าเนี่ยหมายความว่าปีที่หนึ่งเนี่ยบริษัทก็จะนับผลงานให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองเนี่ยก็จะนับผลงานให้อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมุติว่าเราเก็บเบี้ยประกันลูกค้ามา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยบริษัทก็จะนับผลงานให้เรา หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ ส่วนในปีที่สองเนี่ยลูกค้าต้องชำระเบี้ยประกันปีต่ออยู่แล้วนะฮะ ลูกค้าชำระมา หนึ่งหมื่น เนี่ยบริษัทประกันนะครับก็ยัง คำนวณ คะแนนให้เราอีก สี่สิบห้า คะแนนนะครับ ตัวคะแนนนี่แหละนะฮะบริษัทจะนำมาคำนวณจ่ายเป็นโบนัสให้กับฝ่ายขายนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูโบนัสนะครับสำหรับที่บริษัทอาริยานอยุธยาประกันชีวิตเนี่ยจะมีโบนัสไตรมาสกับโบนัสปีนะฮะ สำหรับโบนัสไตรมาสนะครับบริษัทก็จะนับยอดขายรวมในทุกๆสามเดือนนะครับสะสมได้ยอดขายเท่าไหร่นะครับก็จะมาคูณด้วยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะจ่ายเป็นเงินให้กับตัวแทนนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ช่องที่สองนะครับถ้าเรามียอดขายที่ แปดหมื่น คะแนนนะครับบริษัทเราก็จะจ่ายให้อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่จ่ายเป็นรายไตรมาสแล้วเนี่ยนะครับบริษัทยังนับผลงานรวมทั้งปีนะครับยอดขายทั้งปีแล้วเอามารวมกันนะครับมาดูว่าสิ้นปีเนี่ยตัวแทนคนนั้นนะฮะมียอดขายสะสมรวมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็มาคูณด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณมียอดขายถึง แปดแสน นะครับบริษัทก็จะเอามาคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายเป็นเงินให้กับตัวแทนนะครับ นอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นโบนัสไตรมาสโบนัสปีแล้วนะครับบริษัทเรายังมีรางวัลสำหรับคนขยันนะฮะที่ส่งงานต่อเนื่องต่อเนื่องในทุกๆเดือนนะครับก็คือจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่าคุณส่งงานเดือนมกราคุณก็รับไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอมาส่งกุมภาส่งเท่าไหร่ก็เอาไปคูณ สองเปอร์เซ็นต์ เอามาส่งมีนานะครับคุณส่งเท่าไหร่ก็เอาไปคูณ สามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษาคุณส่งเท่าไหร่ก็เอาไปคูณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าเดือนเมษาคุณส่งยอดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท หรือว่า หนึ่งแสน คะแนนนะครับ ก็เอาไปคูณ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ อันนั้นก็คือเท่าไหร่ฮะ สี่พัน บาทนั่นเองนะครับ นะนอกจากค่าคอมมิชชั่นนะครับ โบนัสไตรมาส โบนัสปีนะครับ หรือเป็นรางวัลของคนขยันแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้ถ้าเกิดเราทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเออมันดีรายได้มันดีนะครับ วันนี้เรามีเพื่อนมีพี่มีน้อง เราอยากจะชวนเขาเข้ามาร่วมทำงานเพื่อเป็นตัวแทนประกันชีวิตกับบริษัทนะฮะ บริษัทก็ยังมีในเรื่องของค่าแนะนำให้ด้วยนะฮะสำหรับเราในการไปชวนคนมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตด้วยกันกับเรานะครับ แล้วตัวแทนคนนั้นนะครับ เขาก็มียอดขายขั้นต่ำที่ สองหมื่น ในเดือนนั้นๆนะฮะ บริษัทเราก็จะจ่ายค่าชักชวนตัวแทนให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายของคนที่เราชวนมานั่นเองนะครับ ก็รับเงินเพิ่มอีก หนึ่ง ช่องทางนะครับ ก็เรียกว่าค่าชักชวนตัวแทนใหม่นะฮะ แต่ข้อนี้ก็จะมีข้อแม้นะครับว่าตัวแทนที่เราชวนมาเนี่ยจะต้องมียอดขายในเดือนนั้นนะครับ ขั้นต่ำ สองหมื่น นะ เพราะฉะนั้นถ้ามียอดขายไม่ถึง สองหมื่น เนี่ยบริษัทก็จะไม่จ่ายค่าชักชวนตัวแทน เพราะนั้นก็ต้องไปช่วยกันนะครับ เพื่อทำให้เขาอะมีงานยอดขายมากกว่า สองหมื่น ขึ้นไปนะครับ การทำงานนะฮะนอกจากรายได้ดีแล้วเนี่ยก็ต้องมีในเรื่องของความก้าวหน้าด้วยนะครับสำหรับที่บริษัทนะฮะความก้าวหน้าเนี่ยกำหนดได้ด้วยตัวเราเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปรอให้ใครมากำหนดเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีความสามารถนะฮะเราก็สามารถที่จะทำเรื่องนะฮะขอเลื่อนตำแหน่งตัวเราเองได้เลยนะครับ เงื่อนไขง่ายๆนะครับ เพียงเราชวนเพื่อนนะครับ หรือว่าใครก็ได้นะครับมาร่วมมาร่วมงานกับเราให้ครบ สี่ คนนะครับ แล้วก็ช่วยกันทำงาน มียอดขายรวมกันทั้งทีมของเรานะครับ นับตั้งแต่เราลงไปเนี่ยให้ได้ สี่แสน คะแนนนะครับ ถ้าครบ สี่แสน แล้วเนี่ยเราก็จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น manager หรือว่าเป็นผู้จัดการหน่วยนั่นเองนะครับ การเลื่อนตำแหน่งที่บริษัทอาริอันเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งได้ในทุกๆไตรมาส เพราะฉะนั้นภายในไตรมาสนั้นๆถ้าคุณทำได้นะครับ ก็สามารถเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้วนะครับ บริษัทก็จะมีโครงสร้างผลประโยชน์ในส่วนที่เป็นผู้จัดการให้เราอีกหลายข้อด้วยกันนะครับ สำหรับข้อแรกนะครับ เราจะเรียกว่าค่าบำเหน็จผันแปรหรือเรียกว่าค่าบริหารหน่วยงานนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าพอเราเป็นผู้จัดการแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมีทีมงานหลายๆคนนะฮะที่อยู่ใต้องค์กรของเรานะครับ เพราะฉะนั้นในยอดขายของทีมงานทั้งหมดเนี่ยนะครับ รวมไปถึงยอดขายส่วนตัวของเราด้วยนะฮะ ถ้าเราขายมาได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ บริษัทจะมาคูณด้วย สิบเจ็ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายเงินให้เป็นค่าบริหารสำหรับเรานะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นว่า ตัวเรานะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยมียอดขายทั้งเดือนนะครับ รวมกันได้ สามแสน นะบริษัทก็จะเอา สามแสน มาคูณด้วย สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราจะมีเงินรายได้ในเดือนนั้นนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ นอกจากเราจะได้รับค่าบริหาร สิบเจ็ดจุดห้า แล้วนะครับ บริษัทเนี่ยยังจะนำผลงานมารวมกันในทุกๆไตรมาสนะครับ เพื่อเอามาจ่ายเป็นโบนัสสำหรับผู้บริหารอีกต่างหากอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า ในทุกๆสามเดือนนะครับ ถ้าเกิดคุณมียอดขายสะสมรวมอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ บริษัทก็จะเอามาคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็จะจ่ายเงินให้เราอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ เห็นไหมฮะ นอกจากเราจะได้ค่าบริหารแล้วนะครับ บริษัทก็ยังมีในเรื่องของโบนัสให้เราอีกต่างหากด้วยนะครับ นอกจากได้โบนัสไตรมาสแล้วนะครับ ยอดขายสะสมทั้งปีเท่าไหร่นะครับ บริษัทก็จะไปคูณเป็นเปอร์เซ็นต์ เพื่อจ่ายเป็นโบนัสปีให้กับตัวแทนให้กับผู้บริหารอีกนะฮะ เพราะนั้นเรียกว่าจ่ายซ้ำจ่ายซ้อนจ่ายหลายขั้นตอนเหลือเกินนะครับ แต่ถ้าตัวแทนในทีมงานของเรานะครับ คนไหนที่เขาขยันนะฮะ มีความตั้งใจแล้วก็สามารถเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการได้ เราจะเรียกว่าเป็นผู้จัดการใต้สังกัดเรานะครับ เพราะนั้นผู้จัดการหน่วยลูกเนี่ย บริษัทก็ยังจะจ่ายรายได้ให้กับเราในฐานะที่เป็นหน่วยแม่อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับหน่วยหลานเนี่ยก็จะจ่ายให้เราอยู่ที่ สองจุดห้า สำหรับหน่วยเหลนก็จะจ่ายให้ไปถึงเราอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นรายได้บางข้อในตำแหน่งผู้จัดการเท่านั้นนะ จริงๆแล้วก็ยังมีจ่ายอีกหลายๆข้อแต่มันไม่สามารถเล่าให้ฟังได้หมดในคลิปนี้ เอาเป็นว่าถ้าเราได้เจอกันเนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังในทุกๆข้อเลยแล้วกันนะครับ ผ่านไปนะสำหรับ I ตัวที่หนึ่งนะครับ มาสู่ I ตัวที่สองนะครับ ก็คือการทำประโยชน์ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ นะ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่างานบางงานเนี่ย มันมีรายได้ที่เยอะนะครับ แต่มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับสำหรับสินค้าประกันชีวิตมีประโยชน์ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์อย่างไรนะครับ ลองไปติดตามชมกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตายก่อนหรือเวลาหรือเรียกว่าอายุสั้นนั่นเองนะครับ เขาต้องบอกว่าไม่ได้หมายความว่าใครคนใดคนหนึ่งต้องจากไปนะฮะ แต่มันยังหมายความว่าใครอีกหลายคนที่ต้องอยู่ต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้น ในเวลาที่มีใครคนใดคนหนึ่งต้องจากไป อย่างเช่นหัวหน้าครอบครัวจากไปนะครับ คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะต้องเดือดร้อนนะฮะ ถ้าเกิดเสาหลัก เสานั้นนะครับจากไปก็จะมีใครอีกหลายคนต้องเดือดร้อนจากการจากไปของตัวเราด้วยนะครับ เพราะนั้น การทำประกันชีวิตเนี่ยมันก็คือการทำเงินสดก้อนใหญ่ด้วยการจ่ายด้วยเงินก้อนเล็กนะฮะ วันหนึ่งถ้าโชคมันไม่เข้าข้างเราจริงๆนะครับ ในวันที่เราเกิดจากไปจริงๆนะฮะ เงินก้อนใหญ่ก้อนนี้แหละนะครับ ที่ก็จะทำหน้าที่ไปดูแลคนที่เรารักนะฮะ หลังจากที่เราไม่อยู่นะฮะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ข้อที่สองนะครับอายุยืนยาวหรือเรียกว่าตายหลังเวลานั่นเองนะครับเพราะว่าความสามารถของมนุษย์นะฮะทุกๆคนเนี่ยในวัยที่เรายังมีร่างกายแข็งแรงก็เป็นเรื่องปกติที่เราสามารถหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองได้นะครับแต่ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะฮะถ้าเกิดเราอายุยืนยาวนะครับความแข็งแรงมันก็จะต้องหายไปนะครับการทำมาหากินเนี่ยรายได้ของเราก็จะต้องลดน้อยลงนะครับเพราะนั้นเงินประกันชีวิตก็คือเงินออมหรือเงินเก็บชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะเก็บในระยะยาววันหนึ่งถ้าเกิดเราอายุมากขึ้นมานะฮะเงินประกันชีวิตก้อนนี้แหละนะครับที่จะช่วยเลี้ยงดูเราได้ในวัยหลังเกษียณไปแล้วนะครับก็ถ้าโชคดีอายุยาวเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่มันจะโชคไม่ดีเลยถ้าเกิดเราอายุยืนยาวแล้วไม่มีเงินนะเพราะนั้นประกันชีวิตก็คือการเก็บออมชนิดหนึ่งที่เอาไว้ช่วยเหลือเราในตอนที่เราไม่มีแรงทำงานนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับค่าใช้จ่ายก้อนโตในเวลาที่เราเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงนะครับอย่างเช่นเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นโรคอะไรที่มันต้องใช้เงินเยอะๆโรคเกี่ยวกับกลุ่มโรคหัวใจพวกนี้เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีหลายครอบครัวนะฮะที่ต้องสูญเสียเงินจำนวนมากนะครับหมดไปกับการรักษาตัวเองเพราะว่าไม่ได้วางแผนทางการเงินไว้นะครับเพราะว่าค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันแสนแพงจริงๆนะครับเพราะนั้นการทำประกันเนี่ยเรียกว่าประกันสุขภาพหรือว่าประกันโรคร้ายแรงเนี่ยมันก็คือการสละเงินก้อนเล็กนะครับเพื่อรักษาเงินก้อนใหญ่ของเราไว้นั่นเองซึ่งเราไม่สามารถ รู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะจะป่วยเมื่อไหร่จะเจ็บเมื่อไหร่นะฮะ จะต้องป่วยด้วยโรคอะไรอันนี้เราไม่สามารถคาดเดาได้เพราะฉะนั้นการทำประกันสุขภาพเนี่ยก็จึงเป็นเรื่องจำเป็นเป็นความจำเป็นที่จะต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือการเก็บเงินนะครับเราอาจจะเคยได้ยินว่าเก็บเงินผิดที่นะฮะร้อยปีก็ไม่รวยนะครับเพราะว่าการเก็บเงินเนี่ยมันต้องมีวิธีเก็บ ที่ถูกต้องถ้าเราเกิดเราเก็บในที่ที่ไม่ดีเนี่ยเราก็จะต้องถอนเงินและว่านำเงินของเราออกไปใช้หมดสุดท้ายผ่านไปสิบปียี่สิบปีเราไปปรับสมุดบัญชีดูกี่ครั้งมันก็จะเหลือแค่ศูนย์บาทศูนย์บาทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอาจจะไม่ต้องชอบประกันเลยก็ได้นะครับแต่การเก็บเงินในระบบประกันชีวิตเนี่ยมันมีผลตอบแทนหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นคุ้มครองชีวิตได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ครบกำหนดสัญญาคุณก็ยังมีเงินปันผลด้วยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการลดหย่อนภาษีด้วยนะฮะรวมไปถึงในเรื่องของผลตอบแทนนะครับไม่ว่าจะเป็น เงินปันผลต่างๆเนี่ยนะฮะที่จะย้อนกลับมาตอบแทนให้กับเราถ้าเราเลือกที่จะออมในรูปแบบประกันชีวิตแล้วมันก็มีความจำเป็นกับคนทุกคนอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีเงินเราก็ต้องเก็บนะฮะหรือว่าถ้าเรามีน้อยเราก็ต้องเก็บอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการออมกับประกันชีวิตนี่แหละเป็นการออมที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ สำหรับ ไอ ตัวที่สามนะครับก็คืออิสรภาพนะฮะเป็นการพึ่งตนเองและพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับเสน่ห์ในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยเราไม่ได้ทำคนเดียวนะฮะเราจะทำงานกันเป็นทีมนะครับมีหัวหน้ามีทีมงานนะครับเอาไว้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะฮะไม่ได้ปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีความเป็นอิสรภาพนะครับคุณจะทำงานที่ไหนก็ได้นะฮะคุณจะนัดพบลูกค้าที่ร้านกาแฟนะครับคุณจะนัดประชุมกันที่โรงแรมหรือว่าคุณจะนัดประชุมกันที่ออฟฟิศคือแต่แล้วแต่ตามไลฟ์สไตล์ของของคนคนนั้นนะว่าสะดวกที่จะทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอิสรภาพของการเติบโตในธุรกิจประกันชีวิตนะครับตั้งแต่ปี ห้าสาม เข้ามาทำธุรกิจประกันชีวิตผมก็เติบโตในปี ห้าแปด ก็ได้มีโอกาสเปิดสำนักงานตัวแทนนะครับแล้วก็ มีโอกาสสร้างทีมงานนะครับแล้วก็มีรางวัลชีวิตนะครับการท่องเที่ยวต่างประเทศเยอะแยะมากมายมากกว่า ยี่สิบ ประเทศบนโลกใบนี้นะฮะทุกครั้งที่เราไปเที่ยวนะฮะเราก็ไม่ต้องไปลางานกับใครนะครับเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะฮะเพราะว่าคุณวุฒิของบริษัทแต่ละทริปเนี่ยเขาก็จะประกาศการแข่งขันออกมานะฮะเราก็เอาคุณวุฒิของบริษัทนี่แหละมาตั้งเป็นเป้าหมายในการทำงานนะครับถ้าเราทำได้เราก็จะได้ท่องเที่ยวฟรีๆกับบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่าจะเป็นการท่องเที่ยวต่างๆทั้งหมดนี้นะครับหรือจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับทีมงานนะฮะการประชุมกันอย่างสนุกสนานการไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันทั้งหมดนี้นะครับคือได้มาจากงานประกันชีวิตทั้งสิ้นผมว่ามันเป็นงานที่มีความอิสระ เราทำตามไลฟ์สไตล์ของตัวเราได้โดยที่แบบว่า กำหนดนะครับแล้วก็วางแผนการทำงานได้ด้วยตนเองนะครับเพราะนั้นไม่ต้องมีใครบังคับเราใช้เป้าหมายนี่แหละในการบังคับตัวเราเองนะครับถ้าเราบังคับตัวเราเองได้นะครับเราก็จะมีความสุขกับการทำงานแล้วก็จะสนุกสนานกับมันไปเองนะครับ ผมจึงเรียกงานนี้ว่าเป็นอาชีพมหัศจรรย์นะครับนอกจากจะได้เรียนรู้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับยังได้เรียนรู้หลักการตลาดการเงินการลงทุนเรียนรู้กฎหมายนะฮะเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาก็ต้องศึกษาและอีกมากมายนะครับนี่คืออาชีพที่เหมาะกับคนที่ต้องการพัฒนาตนเองนะครับ โดยสรุปนะครับอาชีพนี้จะให้เราได้ทั้งหมดเก้าข้อด้วยกันนะครับข้อแรกเลยก็คือรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดนะครับข้อที่สองนะฮะเราสามารถก้าวหน้าได้เร็วนะครับข้อที่สามมีมีอิสรภาพทางด้านเวลา ข้อที่สี่มีรางวัลการท่องเที่ยวต่างประเทศข้อที่ห้าเราได้ช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับข้อที่หกมันจะทำให้เรามีความมั่นคงในการทำงานนะครับข้อที่เจ็ดเราได้พัฒนาตนเองไปด้วยนะครับข้อที่แปดเราได้สร้างธุรกิจให้เป็นของตนเองนะครับข้อที่เก้ายังสามารถส่งต่อให้เป็นมรดกไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ด้วยนะครับ บทบาทและหน้าที่และความรับผิดชอบของตัวแทนนะครับ ให้ทำหลักๆอยู่ที่ สาม ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือทำให้ลูกค้าเข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องมีประกันชีวิตนะครับทำให้ลูกค้าเข้าใจในสินค้าในเงื่อนไขและก็ความคุ้มครองนะครับ ข้อที่สองนะครับทำให้ลูกค้าไว้ใจนะครับ ก็คือไว้ใจตัวเรานี่แหละ แล้วก็ไว้ใจบริษัทว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเนี่ยบริษัทจะได้ช่วยดูแลครอบครัวของเขานะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะฮะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจในการซื้อสินค้าในการมีประกันชีวิต วันนี้ถ้าเกิดเราเล่าถึงเรื่องดีๆ ต่างๆ มากมายในสินค้าประกันชีวิต แต่เราไม่ได้ตัดสินใจว่าให้ลูกค้าซื้อเนี่ยเพราะนั้นเรื่องที่เราพูดมาทั้งหมดมันก็กลายเป็นความว่างเปล่า มันจะไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ทำสามข้อเนี่ยอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทำซ้ำๆแล้วก็ทำบ่อยๆนะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณจารุพรบรรจบสิงห์นะครับ ซึ่งเป็นผู้แนะนำให้ผมรู้จักกับอาชีพดีๆ แบบนี้ ธุรกิจดีๆ แบบนี้ เรียกว่าธุรกิจประกันชีวิตนะที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับน้องๆ หรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่รับชมคลิปนี้จบแล้วนะฮะหากเป็นว่าถ้าวันนี้ลองเปิดใจดูนะครับกับอาชีพ ถ้าคุณอยากมีงานทำที่มั่นคง อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อยากมีรายได้ที่มากขึ้นนะฮะผมเชื่อว่าธุรกิจประกันชีวิตเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะฮะที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่ผมหรือว่าติดต่อไปที่ทีมงานของผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ